สวัสดีครับ ผมบันผู้ชงเจริญครับ จากรายการ China How to ในช่อง Level Up China ครับ วันนี้อยากจะมาจัดอันดับกันครับผมว่าสินค้าที่ขายดีสินค้าไทยที่ขายดีในเดือนมีนาที่ผ่านมา มีอะไรบ้างบนแพลตฟอร์มเถาเป่าหรืออีคอมเมิร์ซอันดับหนึ่งของประเทศจีนครับ ถ้าพร้อมแล้ว กด subscribe กดติดตามช่องของเราแล้วอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ ช่วงเดือนมีนายอดขายของสินค้าไทยที่ประเทศจีนมันมีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง มีสินค้า 10 อย่างนะครับ อะไรบ้างที่ขายดีแล้วเราจะได้มาลองดูกันนะครับ ยังไงถ้าเกิดว่าชอบตรงนี้ครับ อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่อง Level Up China ของเราด้วย แล้วก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมแชร์นะครับ เราเข้าไปที่ตัวที่ 1 กันครับ กาแฟเขาช่องครับ ปีนี้ต้องบอกว่าเดือนนี้ดีกว่าเดือนนี้พลิกโผพอสมควรคือกาแฟเขาช่องขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งครับ ด้วยยอดขายนะครับ มีขายไปแล้วทั้งสิ้น 40,000 กว่า ออเดอร์นะครับ 40,000 กว่าออเดอร์นะครับ นี่คือกาแฟเขาช่องครับอันนี้มาเงียบๆ คนที่ 2 อีกคนหนึ่งครับเขาชื่อว่า C Bio 2 ครับ C Bio 2 เนี่ยเป็นมาสครับ แต่ว่าเป็นมาสใช้เฉพาะที่ก็คือใช้เฉพาะริมฝีปากเท่านั้นนะครับ C Bio 2 ผมติดตามดูมาค่อนข้างหลายเดือนแล้ว แล้วก็เห็นยอดขายเขาโตมาแบบเงียบๆเหมือนกันน่าสนใจครับ C Bio 2 ครับกวาดยอดขายไปนะครับ 15,000 ออเดอร์นะครับสำหรับตัวนี้เริ่มเป็นเขาเรียกว่าเป็นกระแสที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ อันนี้เราพอทราบแล้วช่วงนี้เขาทำการตลาดค่อนข้างหนักหน่วงพอสมควรครับถึงขั้นเปิดร้านต้องบอกว่าเป็นร้าน tmall นะครับเป็นของตัวเองด้วยคือยี่ห้อแลคตาซอยครับแลคตาซอยครับเดือนนี้กวาดยอดขายไปทั้งหมดนะครับ 12,000 กว่าออเดอร์นะครับนี่คือเดือนมีนาที่ผ่านมาและตัวถัดมาครับไทเห่าชือครับไทเห่าชือเนี่ยเป็นยี่ห้อที่ขายผลไม้อบแห้งนะครับมีทั้งมะม่วงมีทั้งทุเรียนมีทั้งถั่วอะไรก็ตามไทเห่าชือครับยอดของรอบนี้ก็คือทุเรียนอบแห้งครับขายไปได้ทั้งสิ้น 10,000 ออเดอร์อ้าวไม่น่าเชื่อนะครับปีนี้เปลี่ยนพอสมควรสำหรับเดือนนี้ต้องขออภัยเปลี่ยนไปพอสมควรแต่เดิมผมคิดว่าจะเป็นมะม่วงปรากฏว่าตอนนี้ยอดขายของทุเรียนขึ้นนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูของทุเรียนด้วยนะครับอ่ะมาดูชุดถัดมาครับตัวที่5ครับตัวนี้ก็คือวูดูครับแต่เดิมเนี่ยเรารู้ว่าวูดูทำเป็นครีมทำเป็นเซรั่มนะครับแต่ตอนนี้วูดูเริ่มเปลี่ยนครับเจาะเข้ามาที่ตลาดมาสนาครับและทราบไหมครับว่าตลาดมาสนาถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ต้นๆในประเทศจีนเลยนะครับถ้ามีโอกาสครับตอนนี้เรามีศูนย์ข้อมูลนะฮะของเราเราชื่อว่า TCIC เนี่ยไทย China Intelligence Center เราเริ่มมีข้อมูลเก็บนะครับว่า เมืองไหนมณฑลไหนใช้มาสนาบ้าง แล้วยอดขายเป็นยังไงบ้างในแต่ละเดือนนะครับ ก็ตามดูคลิปเราเรื่อยๆ จะมีสิ่งเหล่านี้อธิบายให้ฟังเรื่อยๆนะครับอ่ะมาดูตัวที่ 6 นะครับ ตัวที่ 6 ครับ อันนี้ไม่น่าเชื่อยี่ห้อครับ ชื่อว่ายี่ห้อพอลล่าผลิตภัณฑ์ครีมขยายขนาดหน้าอกนะครับ ยี่ห้อพอลล่านะครับ ซึ่งอันนี้จริงๆ เราเห็นขายดีอมตะพอสมควรคำว่าอมตะคือสำหรับ SME หรือสำหรับแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับเขาขายได้หลักพันมาหลายเดือนพอสมควรมีเดือนนี้แหละครับ เดือนมีนาที่เราเห็นว่ายอดเขาโดดขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัวถัดมาครับ อันนี้น่าจะเป็นความหวังของชาวเกษตรกรหรือความหวังของหลาย ๆ หมู่บ้านครับ มะพร้าวครับ เดี๋ยวนี้มะพร้าวมันจะมีเทคโนโลยีใหม่ดูในรูปคุณจะเห็นครับว่ามะพร้าวนี้เป็นมะพร้าวที่ปอกเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มีการทำเลเซอร์ บอกว่าให้สามารถเปิดฝาแล้วเจาะกินได้อย่างง่าย ๆ นะครับ มะพร้าวขายไปได้ทั้งหมด 2,600 ออเดอร์ ซึ่งใน 2,600 ออเดอร์ต้องบอกก่อนว่า เวลาเขาขายกันเนี่ยกล่องหนึ่งเท่าที่ผมดูในรูปเร็วๆนะครับ กล่องหนึ่งมี 9 ลูกด้วยกัน แปลว่าจริงๆ ไม่ได้ขายแค่ 2,600 ลูกนะครับ การที่ขายออกไปจริงมากกว่านั้นเยอะพอสมควรนะครับ และอันดับที่ 8 ครับ อันนี้ก็มาเป็นอมตะของเราครับ mistine นะครับ mistine ตัวนี้จะเป็นซีรีส์ที่ขายเป็นลิปสติกนะครับ จริงๆ ขายได้มากกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมหยิบออเดอร์มาแค่เป็นช่วงของร้านแต่ละร้านที่ขายนะครับ เพื่อจะให้เราสามารถดูไอเดียดู ranking นะครับ mistine ก็ขายเป็นลิปสติกรสสตรอเบอรี่นะครับ mistine เนี่ยก็ต้องบอกว่า performance เขาดีขึ้นมาสม่ำเสมอนะครับ แล้วจริงๆ แล้วถ้าเราคุยกันสนุกๆนะครับ ผมพอทราบมาว่าเดือนมีนาที่ผ่านมามันเริ่มเข้าหน้าร้อนใช่ไหมครับ อีกหนึ่งสินค้าของ mistine ที่ขายดีคือครีมกันแดดนั่นเองนะครับ เบอร์ 9 อันนี้คือต้องบอกว่าไม่พลิกโผนะครับ เป็นหนึ่งใน list ที่ผมว่าน่าจะมีก็คือมาสนาสังเกตนะครับ ใน list นี้มีมาสนา2ตัวแล้วนะครับมาสนายี่ห้อเรครับเรก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ทำ performance ได้ดีนะครับ เรขายไปทั้งหมด 2,000 กับอีก 69 ออเดอร์ ซึ่งในแต่ละออเดอร์หรือว่าที่คนจีนนิยมซื้อมาสนานะครับ จะนิยมซื้อแบบเป็นกล่องกล่องละ 10 ชิ้นด้วยกันนะครับ ซึ่งเท่าที่ดูจากในรูปนี้ครับ ถือว่าทำ performance ได้ดีนะครับ 2,000 กว่ากล่องที่ขายออกไปแล้ว และมาถึงอันดับสุดท้ายครับลานา foot pad ฮะเป็นแผ่นเหมือนเป็นแผ่นเขาเรียกว่าไงครับเป็นเหมือนดีท็อกซ์ครับเอาไปติดที่ฝ่าเท้าแล้วจะไปดึงเขาเรียกว่าสารพิษอะไรก็ตามที่อยู่ในร่างกายช่วยดึงออกมาให้นะครับลานา foot pad ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ขายได้ดีครับ จบไปที่ 1,697 ออเดอร์นะครับ เป็นไงบ้างครับ 10 อันดับนะครับนี้ผมอยากรายงานให้พวกเราดูนะครับ จะได้เห็นไอเดียว่า เอ๊ในที่ประเทศจีนสินค้าไทยกลุ่มไหนบ้างที่ขายดีทีนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ไม่ได้แปลว่าทั้งหมดนี้คือขายดีทั้งประเทศ ผมหยิบมาแค่แพลตฟอร์มเดียวนะครับ เดี๋ยวจะมีเรื่องถัดไปหมายถึงว่าเราก็จะมียอดของแพลตฟอร์มอื่นๆ มารายงานให้ดูเรื่อยๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเราได้ไอเดียและได้กำลังใจไปเพื่อ พัฒนาไปเพื่อสร้างสินค้ากลุ่มใหม่ๆตามกันขึ้นมานะครับสำหรับวันนี้ครับรายการ China How to ครับผมบัณฑุชงเจริญขอขอบคุณทุกคนมากครับแล้วก็ฝากครับฝากช่อง Level Up China ของเราด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งครับอย่าลืมกด subscribe แล้วก็ติดตามช่องและคลิปสาระดีๆจากพวกเราอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ